สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูเคบับไก่หมักมายองเนสนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าไก่เนี่ยไปหมักกับมายองเนสได้ จะเป็นยังไงไปดูกัน เรามาเริ่มกันที่การนำสะโพกไก่มาหั่นเป็นสี่ชิ้นก่อนนะครับ ส่วนผสมที่จะใช้ในการหมักไก่ก็จะมีหัวหอม พริกไทยดำ เกลือ ปาปริก้า ยี่หร่า ลูกเม็ดผักชี และ olive oil แต่ส่วนที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คิว พี มายองเนสสูตรไม่มีน้ำตาลนะครับ ที่ผมเลือกใช้ คิว พี ตัวนี้เพราะเขาเป็น base มายองเนสแบบไม่มีน้ำตาล เหมาะสำหรับมาผสมซอส หรือมาหมักแบบนี้ได้ดีครับ นอกจากนี้ คิว พี ยังเป็นมายองเนสยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะเพิ่มความหอมของสูตรนี้เชฟแนะนำให้ใส่ออริกาโน่เพิ่มนะครับ ข้อดีของการนำมายองเนสมาหมักไก่ก็คือทำให้ไก่นั้นนุ่มขึ้นและมีความชุ่มฉ่ำมากขึ้นนั่นเองครับ เมื่อนำส่วนผสมมาหมักกันเรียบร้อยนะครับ แรปใส่พลาสติกและเข้าตู้เย็นหนึ่งคืนครับ สำหรับไม้ที่จะนำไปเสียบไก่นะครับ ผมแนะนำให้เอาไปแช่น้ำก่อนสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อเสียบไม้เรียบร้อยแล้วเรามาย่างกันครับ ย่างให้สีสวยแบบนี้เลยนะครับ สุดท้ายเรามาตกแต่งด้วยหอมใหญ่ใบพาสลีย์และเม็ดทับทิมครับ เสร็จแล้วนะครับเมนูเคบับไก่หมักมายองเนสนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยหมักไก่กับมายองเนสนะครับผมแนะนำเลยนะครับ creamy และนุ่มสุดๆเลยครับ อย่าลืมครับ คิว พี มายองเนสมีติดบ้านไว้บีบใส่อะไรก็อร่อย และที่สำคัญ คิว พี ได้รับรองเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับ สำหรับแบบขวดนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือแบบถุงขนาดใหญ่สามารถซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขานะครับเชฟขอตัวไปกินก่อนนะครับ ขอบคุณครับ